เธอจะมีฉัน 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 เราอยู่ตรงนั้นคอยจับมือกันไม่มีวันทอดทิ้ง
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการฮีโร่สานฝันปันรักเพื่อน้องห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้กับดิฉันยศพักเวสวรรณค่ะซึ่งเราก็เป็นรายการน้องใหม่แกะกล่องเลยทีเดียวนะคะจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับบรรยากาศจริงในห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้พื้นที่สีแดงค่ะเกือบสิบปีมาแล้วนะคะที่พื้นที่เหล่านี้ต้องประสบกับเหตุร้ายรายวันซึ่งรายการฮีโร่สานฝันปันรักเพื่อน้องห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ขอเป็นอีกหนึ่งแรงนะคะที่จะพาขวัญและกำลังใจเหล่านี้จากคุณผู้ชมทุกท่านลงไปสู่น้องทุกคนผ่านฮีโร่คนกล้าของเราฮีโร่คนแรกของเราค่ะไม่ใช่ใครเลยเป็นที่รู้จักกันดีมากๆพระเอกคนดังจากภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรพันโทวันชนะสวัสดีหรือว่าผู้พันเบิร์ดนะคะซึ่งจะพาพวกเราลงไปหาน้องๆที่จังหวัดนราธิวาสเป็นภารกิจแรกค่ะจะเป็นอย่างไรติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันโทวันชนะสวัสดีตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนบ้านควนดินตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีครับ
เพลงที่มาจากใจ
วันนี้นะครับเดี๋ยวพี่เบิร์ดจะมาสอนเรื่องของประวัติศาสตร์ นอกจากเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเราจะรู้จักโครงการ ฝนหลวง เอาละครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่โรงอาหารเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปตักข้าวให้น้องๆกันครับ ต้องดูแลรดน้ำทุกวันนะ
นานสักเพียงไหนจะนาน นานเท่าไร ยังคงเก็บเธอไว้จะเก็บเธออยู่
ก็ต้องขอขอบคุณฮีโร่เบิร์ดหรือว่าผู้พันเบิร์ดมากเลยนะคะที่ได้พาพวกเราทุกคนไปสัมผัสกับบรรยากาศจริงในห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะคะและยังคงมีดาราและก็คนบันเทิงใจดีคนอื่นๆอีกมากที่จะมาร่วมกับรายการฮีโร่เรียลิตี้กับเราในครั้งนี้ฮีโร่สานฝันปันรักเพื่อน้องห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มบีม ศรัณยูประชากฤษเขาทรายกาแล็กซี่สมจิตจงจอหอรวมไปถึงสมรักคำสิงและคนบันเทิงต่างๆอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะพบกันนะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่ททบห้าแห่งนี้